ฉันปลดหนี้เพราะ eBay สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์วันสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ทุกๆวันศุกร์นะคะ เพอยากที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ของพี่เอในการที่พี่เอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะหนังสือ ทุกๆวันศุกร์เพจึงมี playlist นะคะที่สร้างขึ้นว่า Wealth Plus หนังสือเปลี่ยนชีวิตค่ะ เพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับพี่เอตั้งแต่เล็กๆจนโตมาเลยนะคะ นั่นก็คือหนังสือค่ะ ทุกครั้งที่ไม่ว่าจะ พลาดทำอะไรผิดพลาด ผิดหวังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วอยากพัฒนาตัวเองทุกๆเรื่อง พี่เอจะแวะเข้าร้านหนังสือค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็น EP แรกที่พี่เออยากแบ่งปันหนังสือเล่มแรกของพี่เอที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตของพี่เอจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากติดลบนะคะ ล้มเหลว ปัจจุบันเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินนะคะ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะ ก่อนที่เพจะมาทำ eBay อะค่ะ พี่เอเป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานธนาคารนะคะ ต่างประเทศแห่งหนึ่ง ทำในส่วนของฝ่ายสินเชื่อของบัตรเครดิต ถามว่ารายได้ดีไหม ดีมากๆค่ะ รายได้ต่อเดือนเนี่ยตกประมาณ 35,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อเดือน ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพเปิดร้านอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ รวมกันแล้วรายได้ต่อเดือนพี่เอเนี่ย 6 หลักด้วยกัน เดือนนึงนะ 6 หลัก ถามว่ามันก็คงจะดีเนาะ ดีมากๆเลยค่ะ รายได้ดีมาก พร้อมกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายสุดๆเลยนะคะ จนวันหนึ่งอะค่ะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับพี่เอ จนพี่เอเนี่ยหมุนเงินไม่ทัน ผลปรากฏว่าเพลองคิดกลับกันว่า เอ๊ะ ทำไมเรามีรายจ่ายไม่พอ ทำไมมันถึงเงินมันหมดกระเป๋าอะ มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ เพก็เลยเริ่มลองมาเขียนบัญชีข้อมูลของเพ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เพมีบัตรเครดิต 5 ใบ บัตรเครดิต 5 ใบนะคะ มี personal loan สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย 3 ธนาคาร รวมยอดทั้งหมดเฉพาะเงินต้นนะคะ 350,000 บาท ยังไม่ได้รวมดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายต่อเดือนนะ หนักไปกว่านั้นค่ะ พี่เอเนี่ยดันไปกู้นอกระบบมาอีก 100,000 บาท ดอกเบี้ย10%ค่ะ ต่อเดือน แสดงว่าเฉพาะไอ้10%ต่อเดือนเนี่ย เดือนหนึ่งพี่เอก็จ่ายดอกอยู่แล้วเนี่ย เดือนละ 10,000 บาทเลยนะคะ รวมแล้วเนี่ย เพมีหนี้สินที่เป็นเงินต้นเนี่ยอยู่ที่ 450,000 บาท กับดอกเบี้ยที่แสนจะโหดมากๆเลย มันก็ไม่แปลกค่ะว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของเพเนี่ยทำไมมันถึงติดลบ เพราะว่านิสัยส่วนตัวเพนะคะ เพเป็นสายเปย์ค่ะ สายเปย์ในที่นี้ก็คือว่าไปกินเที่ยวที่ไหน พี่เอจ่ายค่ะ แต่พอวันที่มันเกิดตึงขึ้นมาแล้วเราไม่มีเงินเหลือเลยในกระเป๋าสักบาทเดียว วันนั้นทำให้เรารู้ได้เลยว่าพฤติกรรมเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วอะค่ะ จนวันหนึ่งอะมีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาน่ารักมากๆ เขารักเพมากๆเลย แล้วเขาก็รู้ว่าเพเป็นคนหาเงินเก่งมากๆ แล้วเขาคงดูเพสักพักแล้วแหละว่ามันคงไม่รอดแน่อะไรนะคะ เขาก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้มาให้กับพี่เอ ก็คือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน หนังสือเล่มนี้เพได้มานะคะ พี่ชื่อพี่จุขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่จุ ถ้าพี่จุฟังอยู่ขอบคุณค่ะ หนังสือเล่มนี้เพได้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 นะคะ ถ้านับปัจจุบันปีนี้ก็ 10 ปี หนังสือเล่มนี้อยู่มา 10 ปีแล้วนะคะกับพี่เอ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้พี่เอได้เข้าใจทันทีว่าณในอดีตพี่เอ 36 ปี ตอนนั้นพี่เอ 36 นะคะ 35 ประมาณ 35 ปี อายุพี่เอ 35 ปีที่ผ่านมาพี่เอมีพฤติกรรมผิดเพี้ยนไป แล้วก็หาเงินเก่งใช่ไหม ใช่ แต่ไม่มีการบริหารจัดการเงินที่ดี ไม่รู้วิธีในการบริหารจัดการเงินว่าเราเนี่ยควรจะจัดการเงินอย่างไรให้เงินมันทำงาน ไม่ใช่ให้เราทำงานแลกเงิน แต่จงให้เงินทำงานแทนเรา ไม่รู้วิธีว่าเวลาเงินหามาได้ เราควรที่จะเก็บก่อนใช้จ่าย ไม่รู้มาก่อนเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะที่เพอ่านหนังสือไปอะค่ะ เพถึงส่วนหนึ่งนะคะ ตรงประมาณแค่หน้าที่ 11 เท่านั้นเองนะคะ เพได้เจอกับประโยคนึงที่ว่า ถ้าคุณคิดแบบเดียวกับคนที่คนรวยคิด และทำแบบเดียวที่คนรวยทำ คุณเชื่อไหมว่า คุณเองก็รวยได้เหมือนกัน ว้าว หนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นคัมภีร์ให้กับเพทันทีว่า สิ่งที่เพจะรวยได้ในอนาคต ตอนนั้นเพไม่ได้คาดหวังพี่ว่าเพจะรวยนะ แต่เพคาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าทันทีกับตัวเองคือ ฉันอยากปลดหนี้ ฉันอยากมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเกลียดหนี้มาก ฉันไม่อยากทำงานเพื่อใช้หนี้อ่ะ ฉันไม่อยากเป็นทาสของเงินอ่ะ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวด มันเป็นความรู้สึกว่าเราทำงานมา แล้วมันยังไม่ทันถึง1วันเลยทุกคน เงินเพได้มานะ คือแบบว่าเงินเข้าบัญชีมาปุ๊บตีห้ามาปั๊บ list รายการที่ต้องจ่าย เอาไปเลยจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิต5ใบป้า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  จ่ายสินเชื่ออีก3ธนาคารป้าป้าสินเชื่อเนี่ยมันจะเป็นเงินต้นบวกดอกเบี้ยถูกไหมคะ อีก3อย่าง โอน ดอกเบี้ย10%อีก 10,000 ป้าบ คุณรู้ไหมคะ เงินอยู่ในบัญชีอ่ะยังไม่เหลือยังไม่ถึง 5,000 เลยด้วยซ้ำ รายได้เยอะไหม เยอะ 6 หลัก แต่เงินที่เหลือเนี่ยมันไม่ถึง 5,000 อ่ะ ตอนนั้นเศร้าใจมากเลย พออ่านถึงตอนนี้รู้สึกแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราต้องอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากเป็นหนี้จนแก่อะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกเลยว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะ ถ้าอย่างนั้น ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือ เลียนแบบวิธีคิดของคนรวยค่ะ ว้าว ฉะนั้นเพตั้งเป้ากับตัวเองเลยว่า งั้นพี่เอต้องเลียนแบบวิธีคิดของคนรวย ในหนังสือเล่มนี้เขาจะบอกวิธีใน mindset ของคนรวยทั้งหมด 17 ข้อ ที่คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินค่ะ และทุกๆบทที่เกิดขึ้นตอนท้ายอะค่ะ มันจะมีแบบฝึกหัดให้เราทำเลยค่ะ ในแต่ละข้อ เช่นในบทที่4นะคะ เขาบอกว่า คนรวยเนี่ย เชื่อว่า ฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง แต่คนจนเชื่อว่า ฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ เชื่อไหม ตอนที่เพอ่านมาบทที่1 เพทำตารางเลยนะคะ คนจน มีคนรวย คนจน พี่เออ่านบทที่1จบปุ๊บ รู้เลย ฉันคือฝั่งคนจนเลย เพราะพฤติกรรมและความคิดของพี่เอมันคือคนฝั่งคนจนเลย อ่านมาเรื่อยๆ พอถึงบทที่4 พี่ก็ยังเป็นฝ่ายคนจนอยู่เลยนะ เพราะอะไร เพราะงานที่เพทำมันคืองานที่คนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวของเพว่าเพจะมีรายได้เท่าไหร่ แต่พี่เอไม่เคยได้เลือกงานในสิ่งที่พี่เอสร้างมูลค่าหรืองานที่เราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบเราหลงไหลเราถนัดและเราอยากทำกับมันแล้วมันเกิดรายได้กับเราพี่ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย คุณรู้ไหมคะเพลาออกจากงาน เพลาออกจากงานเพปิดร้านสวนจตุจักร ถ้าเป็นคนอื่นมันคงจะแบบว่า ฟังเพตอนนี้อยู่เพมันบ้าแน่รายจ่ายทั้งหมดมันมีติดลบหมดเลย พี่เอก็เลยแจ้ง ไปกับทุกธนาคารที่เพมีสินเชื่อทุกเจ้าหนี้ว่าพี่เอค่ะ ลาออกจากงานแล้วเป็นบุคคลไม่มีรายได้นะแต่ไม่ต้องห่วงเพจะทำงานหาเงินแล้วทยอยจ่าย ตอนนั้นนะคะพี่เอก็จัดการพี่เอขายของกลับมานะคะจากที่อยู่กรุงเทพก็กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดสงขลาแล้วขายของที่ถนนคนเดิน เลือกงานคือทำงานที่เราชอบมีความสุขก็คือทำงาน handmade เย็บสมุดทำมือขายทำ scrapbook ขาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือได้มีรายได้เข้ามา ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะเราอยู่บ้านกับที่บ้านอยู่แล้วค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านทุกอย่างไม่มี นะคะไม่มีเลยเพราะเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วส่วนหนึ่งเราได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยเราอยู่บ้านเราทำงานดูแลพ่อแม่แต่เราเอาเวลาของเราส่วนหนึ่งอะค่ะก็คือมาทำงาน handmade แล้วเราก็ขายของศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะที่ถนนคนเดินสงขลาอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือขณะที่เพทำอันนี้ไปด้วยเพก็ได้ทำขายของที่ eBay ด้วยนะคะ ทำควบคู่กันไปทั้งสองอย่างตี 4ลงขายของบน eBay นะคะ ขายทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์สิ่งที่มันได้กลับกันก็คือว่าเรามีรายได้เข้ามารายได้ที่เข้ามามันแตกต่างนะคะตรงที่ว่าณตอนนั้นเมื่อ10ปีที่แล้วที่เบทำนะคะเรานึกถึงสภาพค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยวันละ300บาท แต่สินค้าที่เพตั้งขายบน eBay เนี่ยก็คือชิ้นหนึ่งขั้นต่ำคือ10เหรียญ US ดอลลาร์ซึ่งก็คือชิ้นหนึ่งพี่เอจะได้เงินแน่ๆ300บาทถ้าลูกค้าบิดประมูลสินค้าเข้ามาพี่เอก็ได้แล้วแน่ๆเลยก็คือ300นะคะฉะนั้นราคาของพี่เอมันก็จะสูงขึ้นมากกว่าราคาที่เราตั้งประมูลไว้อยู่แล้วมันก็จะสูงขึ้นบางชิ้นมันก็จะจบไป25เหรียญบางชิ้นจบไป18เหรียญ50เซนต์คือแล้วแต่ค่ะแต่อย่างน้อยขั้นต่ำเราได้แน่นอนอยู่ที่300บาทแน่นอนนั่นแหละพี่เออะมองเห็นโอกาสว่าค่าเงินที่มันเปลี่ยนไปเราจะทำยังไงดีที่เราจะมีรายได้มากกว่าที่เราขายอยู่ในประเทศแล้วก็คือขายอยู่บนแพลตฟอร์มของ eBay สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ พอพี่เอเริ่มอ่านหนังสือนี้ด้วย แล้วพี่เอก็ลงมือทำในภาคปฏิบัติด้วย เอาหนังสือเนี้ยเป็นต้นแบบใน mindset ของคนรวย แล้วลงมือทำทีละบท ทำแบบฝึกหัดของเขาทีละบท แล้วลงมือทำ แล้วเขาจะมีไอเดีย มีข้อคิด มีข้อมูลให้กับเรา แล้วพี่เอก็เอามาใส่ใน mindset ของเรา เปลี่ยน mindset ของเราก่อน เราเชื่อว่าเราจะสำเร็จ เราไม่กลัวสิ่งที่เราจะต้องทำหรือเผชิญข้างหน้า ณ ตอนนั้นพี่เอไม่กลัวเลยนะคะ แต่พี่เอก็ลงมือทำทั้งๆที่กลัวนี่แหละ ลงมือทำทั้งๆที่พี่เอไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย พูดภาษาอังกฤษก็ไม่เป็น ไม่มีความรู้เลยเลย แต่เราใช้ Google Translate คุณลองนึกดูนะ ขายออนไลน์ ขาย eBay เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นนะคะ คือคนแทบจะไม่รู้จัก eBay ด้วยซ้ำ ขายออนไลน์นะ ปัจจุบัน Lazada ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ ยังไม่มีเลยขายออนไลน์ในประเทศ ก็แทบจะไม่มีเลย เพราะคนคิดว่ามันหลอกลวง แต่พี่เอก็ทำในต่างประเทศเนี่ย พี่เอก็ทำ แล้วตอนนั้นนะ พี่เออยู่บ้านที่สงขลา ณ ไปรษณีย์ที่สงขลายังไม่มีใครส่งของไปต่างประเทศเลยอะ พี่เอก็เป็นคนแรกเลยนะที่ส่งจนไปรษณีย์เขาทัก น้องขายอะไร ขายไปต่างประเทศไม่มีใครส่งเลย มีน้องส่งอยู่คนเดียวนี่แหละ แล้วก็ไปส่งแบบนี้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าพี่เอทำ eBay 6 เดือน พี่เอสามารถปลดหนี้สิน 450,000 บาทได้หมดค่ะ โอ้โห ปลดหนี้ได้ไม่พอนะ พี่เอก็เป็น Top Rated Seller บน eBay ด้วยค่ะ ใช้ระยะเวลาแค่เพียง 6 เดือน สมัยรุ่นที่พี่เอทำ eBay เมื่อ 10 ปีที่แล้ว คนจะเป็น Top Rated Seller ได้จะใช้เวลาในการทำเนี่ยก็คือ 1 ปี แต่พี่เอเนี่ยเป็น Top Rated Seller ได้ในระยะเวลาแค่เพียง 6 เดือนเท่านั้นเอง ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึก 1 โคตรพ่อโคตรแม่ดีใจเลย ให้ฝรั่งมันรู้ซะบ้าง ไอ้นี่มันก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ แต่แม่งโคตรภูมิใจอะว่าฉันนี่แหละขายสินค้าไทยไปต่างประเทศได้ โดยที่ฉันก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลย อย่างที่สอง ฉันปลดหนี้ปลดสินได้ มันภูมิใจอะว่าวันนี้พี่เอไม่ได้เป็นทาสของเงินอีกแล้ว แต่พี่เอจะเป็นเจ้านายของเงิน พี่เอไม่ได้เป็นทาสแล้วนะ เพราะพี่เอไม่ต้องปลดหนี้ปลดสิน หลังจากวันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาสอนให้พี่เอบริหารจัดการการเงิน แบ่งเงินที่เราได้อะมาเป็น6กอง นั่นก็คือซิกจานั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาจะให้เราแบ่งเงินออกมาเป็น6กอง เงินที่เราได้มาหัก 50% เป็นเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราไปเลย ไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่ากินค่าใช้อยู่อะไร รวมกันตรงนี้คือ 50% ของรายได้ของเรา ที่เหลืออีก 50% ถูกแบ่งอย่างละ 10% ไว้ 5 กอง นั่นก็คือ เงินไว้สำหรับออมสำหรับการลงทุน 2 เงินไว้สำหรับเล่น คำว่าเงินไว้สำหรับเล่นก็คือให้เป็นของขวัญสำหรับตัวเองค่ะ และจงใช้ให้หมด เหมือนเราทำงานเหนื่อยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นพี่เอสมัยก่อนเงินใช้สำหรับเล่นแม่งเปย์ทุกเดือน เปย์ทุกวีค กินเหล้าทุกวีค กินยันเช้าอะ เต็มที่จัดไป แต่นี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เงินสำหรับใช้เล่นตัวเอง พอมันมีเงินเข้ามา1ก้อน 1หัก 10% นะคะ พอครบ1เดือน เราก็คิดแล้วแหละว่าเงินตรงนี้เราจะใช้ทำอะไร ให้เป็นของขวัญของเรา เช่น เราอาจจะอยากได้รองเท้า1คู่ ชุดกีฬา1ชุด เราอยากจะได้ลิปสติกสัก1แท่ง เราอยากได้น้ำหอมสัก1ขวด เราอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมสัก1ใบ อยู่ที่เราเลยว่าเราอยากจะได้อะไร แต่ก้อนนี้ต้องใช้ให้หมด เพราะมันคือของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองที่เราทำงานหนักนะคะ แล้วเห็นคุณค่าของเงิน เงินก้อนที่3อะค่ะ มันจะเป็นเงินสำหรับการออมอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นก้อนแรกออม แต่ออมวัยเกษียณ เราอะไม่สามารถถอดมาได้จนกว่าเราจะครบเกษียณอายุอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเงินที่ดูแลเราตอนเราเกษียณนั่นเอง แต่เงินก้อนที่3ที่ลงทุนตรงนี้ เป็นเงินลงทุนที่ระยะยาวแต่สามารถยืดหยุ่นได้ เช่นเราอาจสามารถเอาไปลงทุนในกองทุน ตราสารหนี้ หรือลงทุนในหุ้นได้ สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยน ได้นะคะ นี่ก็คือเงินก้อนที่3 เงินก้อนที่4 คือเงินที่เราแบ่งไว้ 10% สำหรับการศึกษาค่ะ เช่นเราตั้งเป้าว่าเราจะพัฒนาตัวเอง เราแบ่ง 10% นี้ไว้สำหรับในการซื้อหนังสือ สำหรับเก็บไว้ในการซื้อคอร์สออนไลน์ในการพัฒนาตัวเอง อย่างพี่เอเนี่ยจะซื้อหนังสือทุกเดือนเลยนะคะ เดือนหนึ่งพี่เอก็จะตั้งงบไว้ว่าเดือนหนึ่งพี่เอจะซื้อหนังสือกี่บาท กี่เล่ม ก็คือพี่เอจะเข้าร้านหนังสือนะคะ เดือนละ1ครั้ง แล้วก็จะเข้าไปดูประมาณแบบ4ชั่วโมงอะ อยู่ในร้านหนังสือ4ชั่วโมง แล้วก็เลือกเลยว่าอยากจะเก็บหรืออยากจะซื้อหนังสือเล่มไหนนะคะ ก็จะซื้อทีเดียวเลย บางครั้งบางเดือนก็10เล่ม บางเดือนก็12แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็ต้องอ่านให้หมดนะ แล้วแต่เราเลยค่ะ หรือบางเดือนพี่ก็ไปเรียนโรงเรียนคอร์สสัมมนามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปพัฒนาตัวเองให้มีรายได้เพิ่มขึ้นยังไง อย่างเช่นพี่อ่านหนังสือแล้วพี่ได้ไอเดีย พี่ก็จะมีไอเดียเหล่านี้เนี่ยมาทำให้เรามีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ สุดท้ายเงินก้อนสุดท้ายเงินเก็บเพื่อให้และแบ่งปัน เงินเก็บเพื่อให้และแบ่งปันเป็นเงินที่เราสามารถที่จะเก็บไว้ทุกเดือน เช่น สมมติว่าพอครบวันเกิดเรา เราสามารถเอาเงินก้อนนี้ที่เราเก็บอะค่ะ ไปบริจาค ไปสถานสงเคราะห์ หรือณปัจจุบันเจอสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ มีเกิดโรงพยาบาลไหนเกิดขาดแคลนเครื่องช่วยหายใจ เราก็สามารถสมทบเงินก้อนนี้โอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลนั้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในการซื้อเครื่องช่วยหายใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างพี่เอก็จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ 1 ปีพี่เอตั้งไว้อยู่ที่ 100,000 บาทพี่เอมีทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะ ดูแลน้องๆจนจบการศึกษาเลยทั้งหมด 10 คนนะคะ 10 คน คนละ 6,000 บาทต่อปี ก็คือเทอมละ 3,000 นะคะ 2 เทอมก็จะเป็น 6,000 บาท ทั้งหมด 10 คน ก็อีก 40,000 บาท พี่เอก็จะเอา 40,000 เนี้ยบริจาคตามโรงพยาบาล ตามสถานสงเคราะห์ต่างๆ แล้วแต่ว่าณตอนนั้นที่ไหนที่เขาเดือดร้อน เราก็จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้แบ่งปัน สิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาเราบริจาคตามไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรืออะไรนะคะ เราสามารถนำใบเสร็จส่วนนี้มาลดหย่อนภาษีได้ หรือแม้แต่เรื่องของออมการลงทุนวัยเกษียณนะคะ เราก็อย่างพี่เอเนี่ยออมวัยเกษียณนะคะ พี่เอก็ออมปีละ 100,000 บาทเหมือนกันนะคะ เพมีด้วยกัน2กรมธรรม์นะคะ ทั้งออมวัยเกษียณแล้วก็ในส่วนออมของประกันชีวิตนะคะ ปีละ 100,000 ซึ่งเพสามารถลดหย่อนได้เนี่ยฉบับละ 200,000 บาทนะคะ ฉะนั้นพี่เอก็ลดหย่อนภาษีได้ถึงเกือบ 400,000 บาทเลยทีเดียว อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถวางแผน พอพี่เออ่านหนังสือเล่มนี้จบ พี่เอก็เริ่มวางแผนไปเลย พอ 6 เดือนพี่เอปลดหนี้จบ หลังจากนั้นน่ะ พี่เอมีอิสรภาพทางการเงิน พี่เอรายได้ที่เข้ามา มันก็มีเป็นเงินเก็บนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแบบนี้ค่ะ พี่อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าในสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ พี่ไม่ได้มีผลกระทบใดๆเลยค่ะ พี่อยากจะขอบคุณหนังสือเล่มนี้ที่เป็นคุณครูสำหรับพี่เอมากๆค่ะ ที่พี่เอได้เจอหนังสือเล่มนี้ก่อน ขอบคุณพี่จุที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับพี่เอ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้พี่เอได้เรียนรู้ว่า ทำให้พี่เอได้อ่านเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำกับหนังสือเล่มนี้นะคะ พร้อมกัน จนสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะ พี่เอไม่ได้เจอผลกระทบเลย รายได้พี่เอไม่ได้ลดลงไปเลย แต่รายได้พี่เอเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น เพราะเราได้เอาตัวเราวางแผนบริหารจัดการเรื่องของการเงินแล้วพี่เอแนะนำเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ แล้วคุณจะมีอิสระทางด้านการเงินค่ะ